น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้อำนวยการสกรอำเภอนากลาง พร้อมทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ดิถีสองเมษาองค์พระกนิษฐาธิราชเจ้า พระทรงเป็นร่มเงาไทยทั้งผอง ทั่วเขตข้ามพระเกียรติกองฉลองชัยไทยทั่วลา กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระเจริญ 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 กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปรีชาสามารถศาสตร์ศิลป์ตามห้อยพระนวมินทร์รอเก่าข้าพระพุทธเจ้าเราสกรข้าพระพุทธเจ้าเราสกรอำเภอนากลางขอถวายพระพรชัยสมเด็จพระเทพรัตนวิมลขัตติยกุมารีเอกองค์พระทรงศรีพระเมตตากรุณาปราณีแด่ทุกชีวิตหาที่สุดมิได้ถ้วยไทยเทพเทวประเสริฐมิ่งกาลสินศักดิ์สิทธิ์ประทานพรพระมิ่งมานีขอทั้งพรพระศรีไตรรัตน์ตาหน้าให้สมเด็จพระกานิฐาธิราชเจ้าที่ถ้วยไทยเฝ้าจงรักนักหนาขอปกปักรักษาพระองค์ทรงพ้นภัยประนมกรไหวอัญชลีมหอดวัน สิเรวา สารพัน วันที่สองเมษายน ดลหัวใจ ไทยปรีดา สมเด็จพระกนิษฐา ราสุดา พระทรงศรี บินที่ราชสมภพพาบรรจง ทรงสุขี สมเด็จ พระเทพีวงศ์จักรี ศรีสยามเกษมสันกา ละนานเทินขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ตั้งใจจัดทำขึ้นมาเพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน เคยได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ท่าน เวลาที่มีจุดถวายงานที่เกี่ยวกับภูมิปัญญาศิลปะดนตรี เหมือนพระองค์ท่านจะทรงสนพระทัยเป็นอย่างมาก และจะทรงหยุดทอดพระเนตรจนกว่าการแสดงจะจบ เสมือนเป็นการผ่อนคลายพระอริยบทจากการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
สมเด็จพระกนิษฐาทรงพระเจริญ กรมสมเด็จพระเทพทรงพระเจริญ
พอถึงวันที่สองเมษายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพและวันรักการอ่าน ก็จะคิดอยู่ตลอดว่าในปีนี้ จะจัดกิจกรรมอะไรเพื่อถวายแด่พระองค์ท่าน วีทัศน์ชุดกวีดนตรีวรรณศิลป์เทิดพระเกียรติเจ้าฟ้านักการศึกษา จึงได้ก่อกำเนิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้